สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเป็นวันหยุดก็เลยได้มาหดน้ำสวนนะครับ สวนครัวครับ ที่ปลูกพวกตะไคร้ หัวข่า ใบมะกรูดนี่ครับมีหลายอย่างครับ ใบกะเพราหรือว่าใบอีตู่ไทยนะครับ หลายครับ ใบขิงก็มีต้นกอมะละกอก็มีครับ มีก็ทั้งต้นบักถั่วแฮก็มีครับเอาไว้แต่กินเมี่ยงเนาะครับเนาะเอาไว้กินเมี่ยงต้น ใบไอ้นางเลิศจังซี่ครับก็มีกันครับเนาะ <laughs> นางเลิศครับปลูกยาวนาเป็นคนปลูกไว้ครับ ถั่วแฮเป็นหน่วยแล้วครับถั่วแฮ ฟังนี่ ยายวันนาปลูกสวนครัวดีครับ ทั้งกล้วยครับมีทั้งกล้วยทั้งหยังพร้อมล่ะ เลยตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันหยุดผมก็เลย เอามาหดน้ำบรรยากาศดีๆอากาศดีๆนะครับ ยามมื้อเช้าอากาศแจ่มใสนะครับเนาะ เลยมาหดน้ำ ไว้ หดน้ำสวน